คลิปนี้ก็ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาให้ดู ความผิดผิดพลาดที่ เอ่อโรงงานทำ ผานหัวหมู ออกมานะครับ ว่า เขาทำยังไงครับ ก็คือเขาทำ แบบยังไงล่ะครับ ไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ผมให้ดูนะครับ แต่ผมไม่ อันนี้ยี่ห้อนะครับ จะไม่ให้ดูยี่ห้อ เดี๋ยวเขาว่าผมอันนี้อีก <laughs> แต่ก็คือว่า เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ดู นี่ครับ มันเป็นพักครับ ที่เขาเชื่อมต่อกันระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ จะให้ดูกันนะครับ มอง นี่เห็นไหมครับ นี่ครับมันไม่ลื่นเลยครับ มันจะชน ตรงนี้มันสูงครับ แถม เขาก็ไม่ได้เจียตรง เอ่อรอยเชื่อมต่อด้วยนะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับว่า เป็น คอมพิวเตอร์เชื่อมหรือว่า ใช้คนประกอบเชื่อมนะครับ แล้วให้ดูนี่ นี่นะครับ ก็คือ แล้วสมมุติว่าถ้ามันไถได้นะครับ โดยที่ไม่ได้เต่ง แล้วมัน <laughs> มันจะดินมันไม่ติดตรงนี้หรอครับ ก็ นี่นะครับว่า เขาทำแบบยังไงนะ แล้วก็ไอตัวนี้ก็เป็นหลุมครับ หลุมลงฝั่งนี้บ้าง ตัวนี้นะครับ เขาไม่ได้เจียรอยเชื่อมเลยนะครับ นูนอยู่ ตัวนี้จะเป็นหลุม ติดติดครับ มันไม่ลื่น ปลื้ดลื่นปลื้ดไปนะครับ ตัวนี้เป็นหลุมครับ ก็นี่คือ ความผิดพลาด ของเขาหรือว่าเขาทำมาแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือผมไม่เอา อยู่แล้วครับแบบนี้ ตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้นะครับ ก็คือตัดทิ้งเลยครับ ก็นี่ ส่วนที่ตัดทิ้ง ขนาดไอ้โครงตัวนี้นะครับ ก็ยัง มีเชื่อมเบี้ยวเลยนะครับเนี่ย แต่ตัวนี้ไม่เบี้ยวหรอก แต่มันเคยมีบางตัวครับ ตอนนั้นไอ้นี่มันไปอย่างนี้ครับ มัน ขวางกับตัวฐานด้านล่าง แต่รอยเชื่อมเขาดีนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเตือนได้ว่า มันยังไงล่ะ ก็คือ งานเชื่อมก็สวยอยู่แล้วครับ สวยมากเลยแหละ เพียงแต่ว่ามันใช้งานไม่ได้ อย่างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นนี่ประมาณหนึ่งนิ้วนี้ มันเท่ากันเลยครับเนี่ย รอยที่มันบุบลง เดี๋ยวให้ดู เหมือนตัวของผมนะครับ ก็คือมันจะเรียบเนาะเนี่ยมันจะ ผมก็จะเจียเจียไอ้ตรง รอยเชื่อมต่อตรงนี้ เพื่อให้ดินมันลื่นหน่อยนะครับ ถ้าเหมือนตรงที่ไม่ได้เจียตรงนี้ที่เชื่อมแล้วก็ มันมีขี้เชื่อมที่ผมไม่ได้เจียครับ ดินมันก็ มันก็จะติด อย่างนี้เลยครับ ก็คือ บอกเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำได้ปีนี้ ที่ทำแบบเต็มตัว ปีที่แล้วก็ทำนิดหน่อย ช่วงเริ่มเริ่ม แต่ตอนนี้ก็ ว่างก็ทำครับ ถ้าไม่ว่างก็ ไม่รับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูความโค้งของปีกตัวนี้ ไม่โค้งนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ จะไม่มีความโค้ง นี่นะครับ จะ โค้งนิดเดียวครับ ตรงนี้มันจะไม่กระเทาะลง นี่ฝั่งนี้ก็ดูครับ เบนเบน เดี๋ยวมาดูตัวของผมครับ ที่ผมได้ทำการทุบ นี่ครับ มันก็ แตกต่างกันนิดหนึ่ง นี่ให้ดูความโค้ง ตัวนี้ผมเสริมตัวนี้ใหม่ยังไม่ได้เจียเลยครับ เสริมตัวนี้ เพราะว่าตัวก่อนมันจะเป็นตัว ตัวไหนล่ะ